อย่าเพิ่งเล่นได้ไหมพี่ป๊อปหนูกำลังส่งข้อความหาเพื่อนอยู่นะ
ฉันเอง แกก็ชอบบ่นพี่ป๊อปอยู่เรื่อยเลย
ก็แกมาเล่นอะไรพี่เลนแบบนี้ตลอดเลยปะวันนี้วันเกิดฉันฉันเลี้ยงเองห้ามใครแย่งฉันจ่ายเลยนะ
ถ้าแกเลี้ยง ถ้างั้นฉันสองคนจะสั่งแต่ของแพงๆ กินให้พุงแตกไปเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะสั่งไข่ปลาคาเวียร์เนื้อวากิว ไข่ไดโนเสาร์เจียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง ไอ้ร้านที่เราไปกินเนี่ยไม่มีเมนูพวกนี้เว้ย
เอ้าเหรอ
ว่าแต่ มีหมากฝรั่งป่ะขอหน่อยดิ
มึงนี่เจอทีไรขอตลอดเลยนะของฝรั่งกล่องนึงแค่ไม่กี่บาทเองทำไมไม่รู้จักซื้อเอง
โอ้ก็แค่เม็ดเดียวจะงกทำไมวะมีใช่ป่ะขอค้นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา
เม็ดเดียวขอเม็ดเดียวเฮ้ย เม็ดเดียว
ผู้หญิง มักจะถูกมองว่าเป็นคนขี้งกก็น่ารักดี แต่สำหรับฉันผู้ชายที่ขี้งก น่ารักที่สุดเลย พวกแกเอาอะไรกันอีกเปล่า
พอแล้วแหละ
งั้นเอาแค่นี้ก่อนค่ะ
ค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวพี่ไปเช็คบิลก่อนเลยนะอย่าให้เขาแย่งเราจ่าย
พี่มีเงินที่ไหนล่ะเงินของพี่ก็อยู่กับปาหมดอ่ะ
เอานี่ไป
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะสงสัยมื้อเที่ยงหนักไปหน่อยอ่ะ ขอบคุณครับ มื้อนี้ค่าอาหารทั้งหมด 1,900 ก็เหลือ100หมักฝรั่งกล่องละ20 2กล่องก็40ยังเหลืออีกตั้ง60ปาล์มคงไม่เอาแล้วมั้ง เอ้าอาหารมาแล้วเหรอเฮ้ยไม่ต้องรอกินเลย หิวแล้วเนี่ย
ก็ต้องรอกันหน่อยดิ หิวเหมือนกันเนี่ย
วันนี้มันเกิดแฟนกูเต็มที่เลยด้วย
ห้องน้ำมาล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้ว
ไม่เห็นเดินเช็ดมือเลย
เยอะๆนะ วันไหนมันเกิดวันไหนนะ
ผ่านไปแล้วไง
โอ้ยอิ่ม
เงินที่ให้ไปจ่ายค่าอาหารเมื่อกี้เนี้ยเหลือทอนเปล่า
ตอนแรกก็เหลืออยู่60นะ พี่ก็เลยซื้อหมักฝรั่งไปคืนพี่ปิงกล่องหนึ่งซื้อเก็บไว้เอง2กล่อง หมดพอดีเลย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เห็นพี่ใจกว้างซื้อของฟุ่มเฟือยคนอื่นแบบเนี้ย
ขนาดนั้นเลย
<laughs>
พี่ง่วงแล้วอ่ะพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ รีบตามขึ้นมาล่ะ
จนถึงตอนนี้ ฉันก็รู้ความจริงแล้วว่าเขาไม่ได้งกจริง แต่แอบสะสมเงินไว้ใช้ส่วนตัวนี่เอง นี่ หนูคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย ที่เลือกพี่ พี่ป๊อป เลิกงานแล้วนะ
ไปกลับบ้านกัน ที่รักเดี๋ยววันนี้เราทำอาหารกินกันที่บ้านเนาะ เราเสียเงินกินข้าวนอกบ้านมาหลายวันแล้วอะ
ทำไมอ่ะ พี่ไม่อยากกินอาหารอร่อยอร่อยหรอ
เปล่า ก็พี่แค่อยากประหยัดอะ
ประหยัด ทำไมต้องประหยัดด้วยอ่ะ ทุกวันเนี้ยหนูก็เก็บเงินให้พี่ตลอดอยู่แล้วนะ แค่เนี้ยมันก็ประหยัดมากพอแล้วนี่ หรือว่า พี่อยากได้เงินทอนจากค่าอาหาร แล้วก็แอบ ฮัลโหลค่ะ ฮะ แม่กำลังจะผ่าตัดเหรอคะ ที่โรงพยาบาลไหนหนูจะได้รีบไป ค่ะค่ะค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอที่รัก
แม่กำลังจะผ่าตัดพี่ เรารีบไปกันเถอะ
ผ่าตัดงั้น ไปกลับบ้านก่อน
กลับบ้านอะไร
ใช่กลับบ้านก่อนเร็ว
พี่ แม่หนูกำลังจะผ่าตัดนะ ที่มาชวนกลับบ้านแบบนี้จิตใจไม่ทำด้วยอะไรเนี่ย
ไว้เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังทีหลังนะกลับบ้านก่อนเร็วเดี๋ยวไม่ทันมาเร็ว เดี๋ยวปามรอนี่ก่อนนะ
พี่หาอะไรของพี่เนี่ยมันใช่เวลาไหมหนูรีบนะ
หายไปไหนเนี่ย เอาไว้ก่อน พี่คนนี้ก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมายอ่ะ ก็ทำได้แค่เก็บสะสมเงินไปทีละนิด ตอนแรกก็กะว่าจะซื้อของขวัญให้ปาล์มไม่คิดว่าจะมีเรื่องต้องใช้เงินก่อน มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ก็น่าจะแบ่งเบาปาล์มได้บ้าง อ้อมีอีกที่ อ่ะ นี่ก็เป็นเงินทั้งหมดที่พี่แอบสะสมไว้อะปาล์มเอาไปจ่ายค่าผ่าตัดให้แม่นะ
พี่นี่มันทึ่มจริงๆเนาะ
ก็ถ้าไม่ทึมจะได้หนูมาเป็นเมียได้ไงล่ะ
ที่ผ่าตัดอะแม่หนูจะผ่าตัดเอาหูดออกจากมือไม่ได้ใช้เงินก้อนแบบนี้ซะหน่อย
ฮะ พาหูด
อืม คิดซะว่าหนูไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันเนาะเอาไปซ่อนสิ
เขินเลยนะเนี่ย
ผู้ชายที่ไม่มีคำพูดหวานๆแสดงออกไม่เก่ง เขาจะใช้ความจริงใจมาทำให้คุณรู้สึกถึงความใส่ใจของเขาว่า เขารักคุณนะ